ปีนี้เป็นคอนเซปต์อะไรคะ แล้วก็หัวข้อที่แบบเด่นๆเลย ของปีนี้
ค่ะ คอนเซปต์ปีนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือไร้พรมแดนนะคะ
ครับ
อืม
ก็ สืบเนื่องมาจากว่าแบบเหตุการณ์ที่เราได้พาทุกลับมาเนาะ
อือหือ
แล้วก็มีการแบบ หมอศรีลังกาค่ะ มาเยี่ยมทุ
ครับ
แล้วหมอไทยเองก็ได้ไปเยี่ยมช้างที่เหลือที่นู่นนะคะ
อือหือ
จริงๆอะค่ะการแลกเปลี่ยนหมออย่างเงี้ยมีมานานแล้วในหลายๆประเทศด้วยค่ะหรือว่าแบบเวลามีเคสมีอะไรกันอะเรามีการ
ครับ
consult กันอยู่ละ
ครับ
ทีนี้ปีเนี้ยก็เลยเป็น เรื่องที่ดีที่เราจะเอาตรงเนี้ยมาเป็นแบบเป็นธีมเนาะว่าแบบ
ครับ
มาเล่าสู่กันฟังว่าในการอนุรักษ์ช้างเนี่ยค่ะจริงๆเราไม่ได้ทำเฉพาะคนไทยค่ะ
ครับ
เรามีการร่วมมือกับต่างชาติมีโครงการโปรเจกต์ร่วมกันมานานแล้วก็จะแบบเป็นวงเสวนามาเล่าให้ฟังค่ะ
อ่า
ค่ะ
รวมถึง keynote speaker หรือว่าแบบคนเขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นภาษาไทยเขาเรียกเลย keynote speaker เป็นคนมาปาฐกถาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ครับ
ก็จะมาพูดเรื่องแบบช้างกับ วัฒนธรรมของไทยและศรีลังกามีเป็นตัวแทนจากทั้งสองประเทศ
อ่า อุ้ยน่าสนใจ
ค่ะ
น่า
แล้ว
แล้ว
สนใจเรื่อง
ก็
อ่าฮะ
ของพ่อพลาย
ใช่แล้วก็จะมีเรื่องแบบ เกี่ยวกับ การเขาเรียกว่าอะไรการอนุรักษ์ช้างในมิติต่างๆนะคะจากหมายถึงว่าจาก การดูแลช้างการอนุรักษ์ช้างในประเทศต่างๆที่เป็น
อืมอืม
ครับ
ตัวแทนมาเงี้ยค่ะก็จะมีลาวมีประเทศอินเดียอย่างเงี้ยค่ะก็จะมากัน
อืม
ค่ะก็คือเป็น งานประชุมอะค่ะจริงๆมี3วันก็คือ26-28แต่ว่า
อือหือ
ครับ
ส่วนที่เปิดให้ลงทะเบียนให้เข้ามาฟังกันจริงๆจะเป็น26-27นะคะ
สองวันเนาะ
สองวัน
ใช่ส่วน28เนี่ยจะเป็นการประชุมกลุ่มย่อยค่ะเป็นการประชุมปิดก็คือเป็นการหาแนวทางร่วมกันในการดูแลช้างก็จะค่อนข้างแบบวิชาการจ๋านิดนึง
อือหือ
อ่
ค่ะ
ก็คือ 26 27มีไลฟ์ด้วย
า
26มี
วันเดียว
26
26 ค่ะแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็27 จะครึ่งเช้าแล้วก็นอกจากนี้ค่ะนอกจากเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์ช้างเรื่องสุขภาพเนาะก็จะมีอีก2เรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะคะก็คือเรื่องของคุณวุฒิวิชาชีพควานช้าง
ฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ที่ เรา kick off ปีที่แล้วเนาะเริ่มมีการสอบละแล้วเราก็จะมาประมวลผลให้ฟังว่าใน1ปีที่ผ่านมาเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
อ
แล้วก็ในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเรื่องอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องเด่นนะคะก็คือเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่
ืม ครับ
อืม
ได้คือ
ครับ
อืม
การผลักดันให้การเลี้ยงช้างเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เหมือน ลอยกระทงเหมือนสงกรานต์
อ่า
ครับ
เนี้ยค่ะเพราะว่า บ้านเราเนี่ยค่ะมันมีเรื่องวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างมานานแล้ว
ครับ
ค่ะแล้วก็มีการ เปลี่ยนแปลงมาในแต่ละยุคสมัยค่ะซึ่ง เราคิดว่าตรงนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เราควรจะรักษาไว้มันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นสิ่งดีงามของบ้านเราเนาะมันเป็นวัฒนธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งอยู่คู่ช้างเลี้ยงมา เป็นหลายร้อยปีละอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ว่า จะทำยังไงให้วัฒนธรรมการเลี้ยงช้างเนี่ยค่ะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
อื
มีแนวทางยังไง
ม
อืม
แล้วเราก็จะ kick off กันแล้วก็ในอนาคตเราจะทำอะไรบ้างประมาณนี้
แต่เห็นมีหัวข้อเออถ้ามี
น่าสนใจอันนี้
ใช่ค่ะ
หัวข้อด้วยละอะไรนะที่ใช้ของศักดิ์สุรินทร์เป็น
นะ
case study ก็คือการขนย้ายจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าอันนั้นก็จะอาจจะแบบไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าในช่วงนั้นมันจะเป็นการประชุมวิชาการที่แบบ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออันนี้
ค่อนข้างเป็นคุณหมอ
ค่ะ
อ๋อนั่นเป็นเรื่องภายในเนาะเป็นเรื่องภายใน
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าแบบในส่วนที่ให้มีการไลฟ์แล้วก็ให้เข้าฟังได้ค่ะก็จะเป็นในส่วนพวกนี้มากกว่า
คนบุคคลภายนอกสามารถลงทะเบียนมานั่งฟังในห้องได้
ครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเราเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ยังไงคนที่สนใจอะค่ะสามารถติดตามได้ทางเพจการประชุมช้างแห่งชาติเนาะเพจศูนย์รักช้างไทยก็เคยแชร์ไว้
ค่ะ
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 ครับ
แล้วก็มันจะมี
เดี๋ยวโรงพยาบาลช้าง
ใช่แล้วมันก็จะมีลิงก์สำหรับQR code ให้ไปลงทะเบียน
ลงทะเบียน ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้ค่ะ
งานมีวันที่
26
26
26
27
27
27 28
สิงหาค่ะ
อ่านะคะ26 27 28 แต่คือเปิดให้บุคคลภายนอกเข้า
3 วัน 26 27
ค่ะ
มารับฟังได้วันที่26 27นะคะแต่มีถ่ายทอดสดแค่เฉพาะ26แล้วก็27ครึ่ง
6 27 ใช่ค่ะ
ครึ่งเช้า
เช้าครึ่งเช้า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็คือต้องลงทะเบียนมาก่อนเราจะ
นะคะ ฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่รับ walk in
ฮะฮะ
ใช่ค่ะปีนี้จะไม่รับ walk in นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องมีการแบบเตรียมพวกอาหารการกินเตรียม
ฮะ
ค่ะ
ต้อนรับอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ลงทะเบียนมาก่อนเท่านั้นจะไม่มี walk in
เพราะเมื่อกี้ป้าเฉย
อ่า
ก็โทรมาคุยเรื่องคอศาสตร์อยู่เอาแบบไหนดีเอ่ยเอาแบบดอกไม้สดหรือดอกไม้ปลอมดีอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า อ่า อ่าใช่มันเขามีความคิดว่าเขาจะแบบทำเป็นเข็มกลัด
เออเขา
อ่
สวยๆใช่ไหม
จะเมื่อกี้ว่าเอาไปเข็มกลัดดีไหม
า
อ่า
ปักง่ายดีไหมเมื่อกี้ป้าเฉยโทรมาขอปรึกษาหญิงหน่อยสิว่าจะ
ใช่ใช่ ใช่
ยังไงก็ได้ป้า
ขอให้สวยอะไรเงี้
เออ
เออขอให้
ยค่ะ
หาความรู้เพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช
บางทีห่น้างานเราแบบมันก็ยากที่เราจะได้ความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มแต่เราก็
อืม
ใช่
อืม
ใช้ความรู้พวกเนี้ย ที่เราจะคุยกับนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆคือแบบ ผู้จัดเองเนี่ยหมายถึงว่าเราเองก็อยากให้แบบเหมือนมันเป็นงานประชุมที่รวบรวมคนที่สนใจเรื่องช้างไป
ครับ
อืม
ทุกมิติเนาะจริงๆเมื่อก่อนนะคะเราอาจจะเริ่มจากหมอจากสุขภาพ
ใช่ ครับ
ขยายไปเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นนู่นนี่อะค่ะตอนนี้เราเริ่มพยายามอยากจะพูดในเชิงมิติอื่นๆบ้างเงี้
อืมอืม
ครับ
ยค่ะอย่างเรื่องควานช้าง
อืม
อย่างเรื่องวัฒนธรรมอย่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบการจะอนุรักษ์ช้างได้มันต้องแบบ มันคือช้างอยู่คู่สังคมไทยมาเนาะเราอนุรักษ์เนี่ยเราก็ต้องแบบดูเรื่องศาสนาวัฒนธรรม
อ่า
ใช่
ประเพณีหลายๆอย่างนะคะ
หลายๆมิติอย่างที่คุณหมอบอก
เหมือนนั่นไง
ใช่
เออเหมือนเรื่องอ๋อช้างต้นที่ปีแรกปีที่สองเนาะที่คุณหมอหม่อมมาเล่าไงคือ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
เราก็รู้จริงๆเราก็รู้เรื่องของช้างต้นพื้นฐานเนาะว่าการสังเกต
อืม
อืม
ช้างต้นแล้วก็วงของเขา
ใช่ใช่
อะไรยังไงเงี้ยแต่คือคุณหมอหม่อมเขามาเล่าถึงช้างที่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะเล่าถึงแบบว่าอยู่ที่พระราชวังสวนดุสิต
อืมพระเสด็จใหญ่
อ่า
ย้ายออกมายังไงคือแบบละเอียดมากมั่นทำให้เราได้รู้แบบอ๋อการขนย้ายช้างต้นออกจากโรงช้างต้นเพื่อที่จะมาอยู่ที่
ใช
อ่า
ลำปาง เขามีวิธีการยังไงบ้าง
ใช่มี
คือบางทีมันเป็นสิ่งที่
ประเพณีแบบเออ
เราหาอ่านตามในหนังสือไม่ได้
ในหนังสือ ใช
ใช
อะเรื่องพวกเนี้
่
่
ล่าสุดไปเจอหนังสือ
ยน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับช้างต้น
อืม
อ่าฮะ
พิมพ์เมื่อปี 2539
อืม
แล้วก็วันนั้นเจอพี่หัวหน้าหนุ่ยที่เขาเป็นหัวหน้าอยู่ที่โรงช้างต้นแล้วก็ถือมาหนามากเลยก็เลยว่าจะไปขอเช่าอ่านได้ไหม
อืม อ่าน
เออแบบ
3 ปีก็ไม่จบนะ
เล่มใหญ่ๆที่ถ้าตก
ใช่
เออ
ใส่หัวแล้วคือเคล็ดได้ใช่ไหม
แล้วก็คือหลับเลย
เออ
ก็คือไปนอน
เออ
เพราะเหมือนเคยเห็นที่หนาขนาดเนี้
นี่คือเช่ามา
ใช่
ใช่
ยแบบ
ใช่ปกแข็งเล่มประมาณเนี้ยใช่
หนามากแล้วมีสองเล่มมาปกแข็งเออแล้วก็แบบคือเปิดเข้าไปก็ขอดูคร่าวๆแบบขอจับนิดนึงเออก็ไปเปิด
อ่า กลิ่นกระดาษ <laughs> ลงพิมพ์นี้ช่างดีจัง
อืม
เออ
อีกหนึ่งคำถามครับคุณหมอที่เกี่ยวกับประชุมช้างแห่งชาติ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ของชำร่วยนี่
กระเป๋า
เพราะแก้ว
อุบไว้ก่อน
ปีนั้นคือดี
ไม่แต่ปีที่แล้วนะแยกกระเป๋ากัน
อืมเรียกกระเป๋าเหรอ
สุวัส
กระเป๋ากระเป๋าไงแยกกระเป๋า
อ๋อ อ๋อ
กระเป๋าอะ
แล้วแบบว่า กระเป๋าแล้วประมาณแบบ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ลงทะเบียนทันทีนี้เนี่ยไม่มีใครเก็บให้
อ่า อ่า
วีนสิจ้าทีนี้ วีน
อ่า
วีนจนได้มาว่าเอาทำไมเราลงทะเบียนทันนะแต่ทำไมแบบไม่มีให้เขาเก็บไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อ่า
อ่า
ใครเก็บให้เราหรอก็วีน
เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้เลยท่านไหนอยากจะเป็นสปอนเซอร์
อ่าก็จะได้มา
ใช่
สนับสนุนเพิ่ม
อ่า
ใช่
เติมนะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คะเอ
แต่
ใช่
องานประชุมช้าง
กระเป๋าคือปีที่แล้วคืออู้ขนาดใหญ่ใส่
สวย
ดีดีดีใช่
ของได้เยอะอืมใส่ของได้เยอะเล่ยไปช้อปปิ้งเงี้ยแบบ
ใช่ใช ค่ะ
เพราะเพราะคือในแต่ละปีอาจจะมีไม่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าของปีที่แล้วหรือเปล่าก็จะมีหนังสือด้วยข้างในก็
ไม่ต้องไปซื้อถุงผ้าเพิ่มอ่ะ เออ อืม
อ่าใช่ค่ะ
เนื้อหาน่าสนใจมาก
เออเออใช่
ใช่แล้วไม่
แล้วคือเราก็ยังไม่มีด้วย
แล้วก็วิริยะเขาก็ปีที่แล้วเขามาตั้งบูธเนาะเขา
ยังไม่มีในคอลเลกชัน
อ่าใช่เขาเป็นสปอนเซอร์
ก็มีให้เล่นเกมอีก
เขาเป็นสปอน
หลักค่ะพี่
เออเออ
เออ
เซอร์
แล้ว
เออ
มีอะไรอะมีแจกอะไรนะแอลกอฮอล์มีหลายอย่างพี่แล้วอะ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ใช่
เออฮะ
ที่ไปเล่นได้แอลกอฮอล์มาอันหนึงใจอยากได้เลย
อ่า
ใช่ค่ะ
นะ กระเป๋ากระเป๋าใส่เครื่องสำอาง
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ได้สเปรย์มาอัน
เขาให้
ได้
หนึ่ง
แอลกอฮอล์ไป
สเปรย์
เอออุตส่าห์ไปปาเป้าอยู่ได้สเปรย์ไปอ่ะเมื่อกี้มีคำถามถามว่า
อ่า ใช่
พี่ทุนะคะจะได้หยอดตาเรื่องของตารักษาตานะ
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่
คะเออนี่ค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนเนี้ยค่ะทุยังไม่ได้กลับมาหยอดตาเนาะเรามีนัดจะให้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะมาติดตามเร็วๆนี้ค่ะกำลังทำนัดอยู่
อ่า
อื
ถ้ามาตรวจแล้วอย่างที่เคยบอกว่าจะต้องหยอดต่อหรือไม่หยอดก็ค่อยว่ากัน
ม ค่ะ
ค่ะ
เนาะตอนนี้ก็
เร็วๆนี้
เดี๋ยวร
ค่ะ
อจากสุแพทย์ ที่เขาจะได้มาตรวจเนาะก็จะเป็นหมอเฉพาะทางเป็นหมอเฉพาะทางนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นอีกอันนึงคำถามแต่แบบ
นี่
พ่อพายืนเล็งอาหารตรงนู้นนิ่งเลยอ่ะตรงนู้นเลย
มีคำถามไหมคะกำนันอ่ะ
จริงก็คืออาหารหมดแล้วเอาอาหารมาเดี๋ยวน
จริงคืออาหารหมดแล้วน่ะ
ี้
ไม่แต่วันนี้ตอนขึ้นมาเขาก็ทักทายเราอยู่ว่าเราใส่เสื้อแบบสีที่เขาชอบเขาชอบบานาน่า
อุ้ย
เหรอเราใส่สีเขียว
แต่เราคุยกันแบบ ชั่วโมงกว่าแล้วนะใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เหรอ
กี่เท่าไหร่อ้าวเหรอ
อืม เร็วมากเออ
อืมจริง
นะ
ใช
งานงามก็มีเมียแยกเข้าไปอีกค่ะ
่ ใช่ค่ะ
ช่วยกันหาช่วยหาวิธีกันหน่อยค่ะจะทำยังไงดีคะหรือว่าจะต้องทำทางขึ้นให้เขาหรือเปล่าแบบว่า
ใช่
ก็แต่คำถามอย่างหมอบัวคะอย่างในช้างป่าเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของเลือดชิด
ฮะ
แบบผสมพันธุ์กันเองในเขาเรียกญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้มีไหมคะเคยได้ยินว่าเหมือนจะมีแต่ก็ไม่แน่ใจแบบ
เออเออเออใช่
คือเลือดชิดในช้างป่าอาจจะยังไม่ได้แบบศึกษาขนาดนั้นเพราะว่าการเก็บตัวอย่างมาศึกษาก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าการจะ
อืม
อืม
บอกได้ว่าผสมเลือดชิดไม่ชิดต้องมีการแบบมาตรวจ DNA มาตรวจอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็อาจจะยังไม่ได้แบบมีการศึกษาที่แบบครอบคลุมขนาดนั้น เออแต่ว่ามันมีแนวโน้มค่ะเนื่องจากว่า
อืม
เมื่อก่อนอะบ้านเราอะป่ามันเป็นผืนป่าที่ใหญ่เนาะ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาจะเรียกว่าป่ามันถูกแบ่งให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยเป็น fragment อะก็คือว่าจากป่าแบบ100เป็นวงกลมใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันถูกแบ่งเป็นวงกลมเล็กๆที่ไม่เชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นช้างที่เคยอยู่ในป่าผืนใหญ่อะเขาสามารถเดินได้ทั่วป่าผืนใหญ่อะ
อือฮึ อืม
อืม
พอป่ามันถูกหั่นเป็นผืนเล็กๆแล้วคั่นด้วยเมืองอ่ะ
อือฮะ
คือมันก็เลยทำให้ฝูงนี้กับฝูงเนี้ยแยกกันเมื่อก่อนฝูงหนึ่งกับฝูงสองอ่ะเขาอาจจะผสมกันได้นึกออกไหม
อือฮึ
แต่พอฝูงหนึ่งกับฝูงสองแยกกันเพราะว่ามีเมืองมาคั่นปุ๊บเนี่ยทำให้ต้องเกิดการผสมกันเองในฝูง
อือฮึ
อืม
อะไรอย่างนี้มันก็จะถ้าในอนาคตนะคะมันก็จะมีแนวโน้มว่าแบบอาจจะมีเรื่องความเลือดชิดมากขึ้น
อย่างของกรณีพี่โจ้เหมือนกันค่ะตอนนี้เริ่มมีเลือดชิดเยอะขึ้นมาเห็น
อืม
ช้างในศูนย์เรายังไม่มีเพราะว่าเรามีการทำ
ได้ข่าวมา อืมอืม
pedigree ก็คือว่าใครเป็นพ่อแม่ลูกกันเนาะแล้วเราจะไม่จับญาติมาผสมกัน
อืมอืม
อ่า
เนี่ยค่ะอืม
อืม เพราะว่าเพราะว่า
มี Family Tree ชัดเจนเนาะคุณหมอ
ใช่
เออเพราะพี่
เนาะอันนี้
ใช่
โจ้เขาเหมาฮาเลมค่อนข้างเยอะไงแล้วแบบเออ
ใช่ ค่ะ
กลัวจะแบบว่าเลือดเห็นเคยได้ยินว่ากลัวเรื่องของเลือดชิดของพี่โจ้นั่นแหละอืม
นั่นแหละ ใช่ใช่แต่นี่ก็เป็นปัญหาแบบเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่แค่ศูนย์เราค่ะข้างนอกด้วยก็คือว่าเดี๋ยวเนี้ยช้างตัวผู้ที่แบบขึ้นผสมเป็นพ่อพันธุ์นะหาได้ยากขึ้น
อืม ครับ
มันมีไม่กี่เชือกเพราะฉะนั้นก็คือแบบในอนาคตอะค่ะมันก็จะมีปัญหาเรื่องการผสมเลือดชิดแต่ณตอนเนี้ยในศูนย์นะยังไม่มีเพราะว่าเรายังแบบมีการจดบันทึกอยู่เนาะห้ามญาติผสมกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบ
อืม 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 อืม
ในศูนย์เรามีพ่อพันธุ์ก็สองสามเชือกสามสี่เชือกเนี่ยเราก็จะพยายามเวียน ไม่ให้มันญาติกันผสมกัน
ค่ะ
นี่เดี๋ยวถามก่อน
อืม
เหมือนกันไม่ขอเลย
วันนั้นที่ไปเออวันที่เข้าไปที่ปางบุญไง
ใช่ อืม
แล้วก็คุณหมอต้อมก็มีแอบแง้มๆว่าแบบ นี่อาจจะตั้งท้องนะอะไรเงี้ยมีไหมตอนนี้มี record มาไหมคะช้างปางบุญ
ปางบุญไม่มี
มี
สาธุขอให้มีกำลัง
ใช่ยังไม่มี
อ๋อเออใช่ผม
คิดในใจ
ยังไม่มียังไม่มีจริงๆมีตัวหนึ่งที่ผสมไปช่วงก่อนแต่ว่าผสมไม่ติดค่ะ
กำลังแบบกำลังลุ้นไง
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเพราะแบบพอหมอต้อมพูดปุ๊บเพราะคุณหมอบอกว่าคุณหมอจะเห็นรายงานฮอร์โมนทุกเช้าใช่ไหมว่าเอออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีโอกาสแล้วก็อุ๊ยดีใจจังเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
เออ
จะได้มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะได้มีแบบ
ใช่ ยัง
กระหล่ำจะได้มีน้อง
กระหล่ำจะแค่ตัวเดียวก็ป่วงแล้ว
<laughs>
ใช่ตอนนี้กำลังตัวเดียว
เพราะว่าในกลุ่มเพราะ
เออ
ฮะ
ว่าในกลุ่มนี้เหมือนกับท้องทุกเชือกเลยพุงนี่
อ้วนไง
จางกันหมดทุกเชือก
เออเวลาเดินก็คือยูไว้
เราต้องตรวจฮอร์โมนแบบตรวจด้วยตาเปล่าไม่ได้ละ
เออ
เออ
นะฮะ
นี่เมื่อกี้เหมือนพี่ออยไหมพี่ออยชีต้าโอปป้าถามว่าหมอคะช้างที่บริจาคเลือดไปแล้วสามารถผลิตเม็ดเลือดแดงใหม่ได้เอง ได้เหมือนคนไหมคะแล้วก็ระยะเวลาการผลิตใหม่กี่เดือนถึงจะบริจาคใหม่ได้ถึงจะบริจาคได้ใหม่
อืม
ค่ะก็ จริงๆรอบการผลิตเม็ดเลือดแดงของสัตว์อะค่ะก็จะคล้ายๆกันก็คือประมาณ60วัน ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆเนี่ยอย่างในคนนะเขาบริจาคทุกๆ3-4เดือนเนาะ
ครับ
แต่ว่าในช้างเราก็ยืดไปอีกหน่อยก็คือช้างจะบริจาคเลือดได้ทุกๆ6เดือน
อ่า
ค่ะ เราก็ให้ทุกๆ6เดือน
อื
ทุกๆ 6 เดือน
เมื่อกี้ที่ถามไปว่าเอาแม่แม่มีวิธีไหนที่จะช่วยแบบว่าให้พ่องางามีเมียบ้าง
อ่าฮะ
หลายคนแม่บอกมา FC บางท่านแบบช่วยกันยกงา
ใช้เครนใช้เครน
เออใช้เครน
เอ็นดูอ่ะเดี๋ยวนาง
ใช้เครน
เครนใบ
อายนะไป
ใช่
บุญ
ดู
ไม่ได้
นางจะอายไหม
นางผสมอ่ะ
ให้ทุกคนมีเขาเรียกอะไรเป็นพยานรัก
เออ เออเป็นพยานรัก
เออเคยมีคนถามอยู่แบบเวลาเขาผสมพันธุ์น่ะเราแบบ
เป็นพยานรักแบบ
เออ
ว่าต้องไปดูได้ไหม
ปกติ
อ่า
อะไรอย่างนี้เลยบอกว่าให้มันเป็นเรื่องของความลับ
ใช่
มันจะตื่นเต้นขนาด
ใช่
ใช่
ไหนอ่ะเป็นพยานรักขนาดนั้นเนาะ
ใช่
เออถูก
แล้วก็พอตั้งท้องก็ต้องมาประคบประหงมลูกสะใภ้อีกนะ
ลูกสาวใช่
อ่าฮะ
เออต้องมาประคบประหงมลูกสะใภ้อีกแล้ว
เออ ก่อนอื่นเลยจะเอาใครเป็นลูกสะใภ้ก่อนตบตีกันก่อนนะ
เอา เอานี่เขาเยอะนะเขาแบบเชียร์สมศรี
อ่า
ใช่
แสนรู้อะไรอ่ะ
อ่าใช่
ใบตองอีกยิ่งใบตองอยู่ห้องใกล้บ้านใกล้ๆกันนี่แบบ
ใช่ ใช่
เออมีไปยืนหันก้นให้แล้วว่า
เออเดี๋ยวนี้ไปยืนหันก้นให้
อ่อยอ่ะ <laughs> ไม่
เออ
ฮะ
ต้องมาอ่อย
ที่ศูนย์มีผีช้างไหมครับ
เราจะตอบว่ายังไงดี
โอ้จะตอบยังไงดีเนี่ย
ต้องลองไปแถวอะไรต้องลองไปแถวที่อะไรนะทัชชานุสรณ์
ตอบว่ายังไง ใช่
อาจารย์ต้องสอน
นะ
ต้องให้ลองไปกลางเต็นท์ที่นั่นสัก
เนาะ
เออ